วันนี้นะคะเราจะมารีวิวการทำกระทงของนักเรียนกันนะคะ อันนี้คือที่นั่งทำกันทั้งหมดเลย และที่โดดเด่นและสะดุดตากับห้องนี้มากนะคะ อันนี้คือนักเรียนชั้นม.1/2 นะคะ ดูผลงานของนักเรียนเขาแต่ละชิ้น อันนี้เขาบอกว่า เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์นะคะ หรือ ทุกคนจะให้ดูว่ามันเป็นแบบไหนนะคะ ว่าชื่อผลงานแต่ละชิ้นเป็นยังไง เห็นแล้วคือสะดุดตามาก อันนี้เรากำลังทำตัวอะไรเอ่ย ยังไม่รู้ใช่ไหมทำก่อนใช่ไหมคะ น่ารักเกินไปแล้ว อันนี้อีกหนึ่งผลงาน ห้องนี้ความคิดบรรเจิดมากนะคะ สำหรับลอยกระทงเย็นนี้นักเรียนมีความตื่นเต้นและก็สนุกในการออกแบบ กระทงนะคะ แต่ละชิ้นสร้างสรรค์ดีมากเลย นะคะ มีใครที่ไอเดียบรรเจิดมากกว่านี้เอามาแชร์กันไหมคะ เอ้ย อันนี้คือตัวอะไร อันนี้คือตัวอะไรคะ บ้าน อ๋อ สร้างบ้านกันเลยเหรอ เราจะสร้างบ้านกันมาลอยกระทงเลยใช่ไหมคะ สุดยอดมาก อันนี้คือบ้าน แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะคะ รถ อ๋อ อันนี้คือรถ ว้าว สุดยอดไปเลยนะคะ ไม่ใช่แค่กระทงนะคะ เป็นยิ่งกว่ากระทงก็คือผลงานของนักเรียนที่นี่นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือกำลังสร้างสรรค์ผลงาน ออกมาเรื่อยๆ ให้เราได้เห็นกันนะคะ ไหน
ไม่ต้องถ่ายหน้าผมนะ
เดี๋ยวอันนี้คืออะไรคะ อันนี้คืออะไร
ไม่ต้องถ่ายหน้าผมนะ
ไม่ถ่ายหน้าแต่ครูขอดูชิ้นงานหน่อย อันนี้คืออะไร
กระทงก้อนจี้ครับ
<laughs> แล้วอันนี้ล่ะคะ
กระทงห้องน้ำ
กระทงห้องน้ำ
ครับ
โอ้โห
พ่อ
จินตนาการเรานี่มันสุดยอดมาก
กูเดินทิ้งได้ไหม อะไร
<laughs>